วันนี้วันเสาร์ โอ้ วันนี้อากาศร้อนจริงๆ มาจุกจ้อยๆ แจ๋วแดะจุกนั่งใกล้ๆตาสิตามีอะไรจะเล่า
สวัสดีครับคุณตา พวกผมมารอฟังนิทานจากตาเหมือนทุกวันเลยล่ะครับ
เออ ตารู้แล้วแหละ แล้ววันนี้เด็กๆรู้ไหมว่าเป็นวันสำคัญอะไร
จ้อยรู้ครับ วันนี้เป็นวันสุนทรภู่กวีศรีสมัยใช่ไหมครับ
เก่งมากจ้อยๆ ไม่เบาทีเดียวเลยนะเรา
วันนี้ผมก็ฟังข่าวและเมื่อเช้านี้ของคุณสรยุทธ เขาบอกว่าสุนทรภู่เป็นครูกลอนแรกและกลายเป็นต้นแบบกลอนการกวีสมัยของโลกทีเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แล้วหลาน แล้วเจ้าจุกล่ะรู้อะไรเกี่ยวกับสุนทรภู่อีกบ้าง
รู้ครับ จุกรู้ว่าคุณครูสุนทรภู่แต่งนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งเป็นนิทานที่สนุกมาก ใครๆก็รู้จักครับ
ตาคะ หนูรู้ พระอภัยมณีเป็นพระเอกที่เจ้าชู้มีเมียหลายคน แต่หนูไม่แน่ใจว่าเมียพระอภัยมณีมีกี่คนครับ
เมียพระอภัยมณีมีห้าคนทีเดียวนะหลาน ใช่แล้วหลาน เดี๋ยวตาเล่าให้ฟังนะ คนที่หนึ่งคือนางยักษ์ ชื่อนางผีเสื้อสมุทร ซึ่งมีรูปร่างใหญ่โต น่ากลัว พระอภัยมณีอยู่กินด้วยจนมีลูกด้วยกันชื่อสุดสาคร เอ้ยขออภัยครับ ชื่อสินสมุทร คนที่สองเป็นนางเงือก เป็นสาวสวย ผมยาว มีลูกแก้ว อาศัยอยู่ในน้ำ มีลูกกับพระอภัยมณีชื่อสุดสาคร
สุดสาครที่มีม้านิลมังกรลงมาหาใช่ไหมครับ
นอกจากม้านิลมังกรแล้วสุดสาครยังมีไม้เท้าวิเศษอีกด้วย ไม้เท้าวิเศษนี้ที่พระฤาษีมอบให้ก่อนไปตามหาพระบิดา
แล้วมีนางสาวคนไทยเหรอครับ คนแรกเป็นนางยักษ์คนสองเป็นนางเงือกคนที่สามเป็นนางเหรอครับ
เมียคนที่สามไม่ได้คนใดหรอก นางมีคนเดียวชื่อนางสุวรรณมาลี ซึ่งเป็นหญิงสาวสวย หาผู้หญิงคนไหนมาสวยเท่านาง
แล้วคนที่สี่ใครคะ สวยกว่านางสุวรรณมาลีใช่ไหมคะ
คนที่สี่เป็นสาวงาม แต่เป็นคนหลายมาก ชื่อนางระวีวรรณา พระอภัยมณีให้นางเป็นเมียเพราะนางต้องการแก้แค้นที่พระอภัยมณีทำให้พี่ชายของนางต้องตาย
พระอภัยมณีชอบคนสวย เมียคนสุดท้ายต้องสวยที่สุดใช่ไหมคะ
โอ้ เจ้านี่เข้าใจถาม เมียคนสุดท้ายเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาที่ขี้เหร่ ชื่อนางวาลี มีปัญญาและวาจาเป็นเลิศ สามารถช่วยเหลือให้พระอภัยมณีได้สิ่งที่ต้องการ พระอภัยมณีจึงจำใจรับนางเป็นเมีย
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นนางยักษ์ ชื่อแสนจะไพเราะมาก นางผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีรักและหลงใหลฉันมาก จนมีลูกกันหนึ่งคน ชื่อว่าสินสมุทร ฉันต้องขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นนางเงือกค่ะ พระอภัยมณีสงสารจึงรับพระอภัยที่ที่ขออภัยค่ะ ที่พาพระอภัยมณีหนีจากนางยักษ์เพราะว่าพระอภัยมณีสงสารจึงรับหนูเป็นเมียค่ะ และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าสุสาคร พวกดิฉันได้หนูได้ชื่อว่าเป็นเมียที่สวยแปลกค่ะ ดิฉันหนูลาก่อนนะคะ พบกันใหม่เมื่อเจอ พบกันใหม่เมื่อพระอภัยมณีเรียกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุวรรณมาลี เป็นเมีย ที่พระอภัยมณีรักและหลงที่สุด กว่าพระอภัยมณีจะได้ดิฉันเป็นเมียก็เกือบตายหลายครั้งก็อยากเจ้าชู้มากและดิฉันเลยไม่สวยเข็ด ดิฉันได้ชื่อว่าเป็นเมียสวยงาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Hello, my name is Lavengala. I'm Apaimanee's wife. I'm beautiful and many wife. I ได้ชื่อว่าเป็นเมียที่สวยต่างแดน Goodbye.
อีกคน อีกคนของพระอภัยมณี กว่าฉันจะได้กับพระอภัยมณีต้องเสียน้ำตาอยู่หลายหน ก็จากหน้าตาขี้เหร่ และ และสวยฉลาด ช่วยเหลือพระอภัยมณีได้ทุกเรื่อง ขอบคุณค่ะ
หลานต่ายก็คงจะรู้จักเมียพระอภัยมณีทุกคนแล้วนะ ไหนลองบอกมาสิว่าเมียพระอภัยมณีชื่ออะไรบ้าง
สวยแปลก สวยแปลก สวยงาม สวยต่างแดน และสวยปัญญา
เออเก่งมากหลานต่าย ตอนนี้เราไปกินขนมคนเมืองที่ยายเตรียมไว้ให้กันดีกว่า
ดีครับ
การแสดงของพี่ที่ป หกเนี่ยจบหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องๆข้างหน้าน่ะนั่งลงหน่อยลูกครูอยากจะดูจังเลยคุณครู
อุ้ยสงสารผอเว้ยเฟิร์น
ขอบ
เฮ้ยผอนั่งอยู่
ขอบคุณมากเลยค่ะที่ที่นั่งลงนะคะคุณครูก็มองไม่เห็นคุณครูอยากเห็นนางวารีจังเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
อุ้ยไม่กู กูกูขอทานไทยกินน้ำอยู่แล้วพ่นออกมาเลยตัวหัวเราะ
ขอบคุณมากค่ะที่นั่งลงนะคะ
อุ้ยสตางค์ โย่
การแสดงของพี่อย่าเพิ่งลงค่ะเดี๋ยวจะมีการมอบของรางวัลนะคะ
สตางค์มายืนอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อย
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ
ยืนอยู่เป็นเพื่อน โอ้ยเขาเตี้ยเตี้ย
มิสเตอร์วิลเลียมนะคะ
มิสเตอร์วิลเลียม
มิสเตอร์วิลเลียมค่ะ ได้กรุณามอบรางวัลให้กับนักเรียนที่แสดงด้วยนะคะ
ดูดิอุ้ยเชือกต่อแล้ว
ป้าไปซื้อขนมกิน เขาไม่มีตังค์
ครบทุกคนเลยอ่ะ เดี๋ยวนะดูไอ้เจ๋งของไอ้เจ๋ง เหมือนกับผู้หญิงจริงๆเลยนะ คนใส่เสื้อสีแดงนี่ เหมือนนาง เว้ยยิ่ง ไอ้เปรมยิ่งเหมือน ไหนอะ นั่นไงไอ้ไอ้ไอ้ใส่เสื้อสีแดงอะ อ๋อเออก็ใช่แหละ
ตอนนี้นะคะผู้ที่จะมอบรางวัล
ไอ้รันด้วยไอ้รันน่ะมันน่ารัก
ก็ได้แบกฝูงชนนะคะ ซึ่งมีจำนวนมากเลยค่ะ
ถุงเท้าน่ะนะไม่เคยใส่เลย
ตอนนี้ก็ถึงเวทีแล้วนะคะ
มันไม่คือเว้ย คุณแล้ว ทองขนม มิสเตอร์วิลเลียม
นักเรียนที่ ยืนอยู่ด้านหลังท่านผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการนะคะ กรุณาถอยห่างด้วยนะคะ
เอาตายแล้วเว้ยตา
แถวหลังท่านผู้อำนวยการและก็รองนะคะถอยห่างออกหน่อย Thank you very much. ต่อไปนะคะเป็นรายการรายการแสดงของ น้องปหนึ่งนะคะที่รอคอยมานานแสนนานแล้วนะคะ เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ถ้าอยากชมนั่งลงค่ะ